หลังคาเมทัลชีตร้อนมากทำไงดี ลองวัดอุณหภูมิที่หลังคาเมทัลชีตโดยตรงได้ ห้าสิบเจ็ด องศาเลยค่ะ แต่ถ้าฝนเปลี่ยนอุณหภูมิให้ลดลงจาก ห้าสิบเจ็ด องศา ให้เหลือไม่ถึง สามสิบสี่ องศา ฝนทำยังไงไปดูกันค่ะ เพิ่งรู้ว่ามีคนเป็นเยอะมาก แต่ถ้าฝนเปลี่ยนใต้หลังคา แบบนี้ แบบนี้ และแบบนี้ให้เป็นแบบนี้ ด้วยวิธีที่ง่ายและจ่ายเบาๆเอาไหมคะเพื่อนๆ บ้านที่ใช้หลังคาเมทัลชีตติดฉนวน พี อี ส่วนใหญ่จะเจอปัญหาฉนวนหลุดร่อนร่วงลงพื้นทำให้ต้องมาคอยกวาดทุกวัน ถ้าหล่นมาโดนตัวคันด้วยนะจะบอกให้ พอฉนวนกันความร้อนหลุดร่อนก็กันความร้อนได้น้อยลง และสภาพใต้หลังคาก็ดูไม่สบายตาเอาซะเลย วันนี้ฝนมีวิธีแก้ไขที่ง่ายและใช้งบประมาณไม่เยอะมาฝากค่ะ พอดีไปได้ฉนวนกันความร้อนตัวนี้มาค่ะ เห็นคนสนใจกันเยอะราคาดีด้วยค่ะ รุ่น Alumix Bronze เดี๋ยวท้ายคลิปฝนมีการคำนวณราคาและวัดอุณหภูมิเปรียบเทียบทั้งก่อนและหลังติดตั้งให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นฉนวนกันความร้อนที่ทำจากอลูมิเนียมแท้ทั้งสองด้าน มีคุณสมบัติช่วยสะท้อนความร้อน ตรงกลางเป็น air bubble หนา สี่มิลลิเมตรช่วยระบายความร้อนไม่กักเก็บความร้อน และมีสาร เอฟ อาร์ ช่วยกันลามไฟด้วย วิธีติดตั้งก็ง่ายค่ะ มีเพียง สาม ขั้นตอนเท่านั้น คือ วัดตัดติดแค่นี้เลยจริงๆ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆลอกฉนวน พี อี ที่หลุดล่อนออกให้หมดก่อนนะคะ ในคลิปฝนจะไม่ได้เอาออกหมดนะ อยากจะเน้นวิธีการติดตั้งฉนวนกันความร้อนให้เพื่อนๆดู เผื่อว่าใครยังไม่สะดวกเปลี่ยนแผ่นเมทัลชีตวิธีนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่สามารถเอาไปทำตามได้เลย เมื่อลอกฉนวนเก่าออกเสร็จมาวัดอุณหภูมิกันอีกทีค่ะ ขั้นตอนแรกวัดขนาดความกว้างและความยาวของช่องที่เราจะสอดใส่ฉนวนกันความร้อน ขั้นตอนที่สอง ใช้กรรไกรตัดแผ่นฉนวนกันความร้อนตามขนาดที่วัดได้เผื่อระยะยึดน็อตข้างละประมาณหนึ่งนิ้ว ขั้นตอนที่สาม สอดแผ่นฉนวนกันความร้อนเข้าไปในช่องว่างระหว่างแผ่นเมทัลชีตกับจันทัน แล้วดึงให้ตึง ยึดน็อตที่จันทันตัวแรกและจันทันตัวสุดท้ายได้เลยค่ะ ฝนใช้สกรูปลายสว่านที่มีแหวนรองแบบนี้นะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังติดวัดที่แผ่นฉนวนกันความร้อน Alumix Bond ได้ประมาณ สามสิบสามจุดแปด ถึง สามสิบสี่จุดสอง องศา จะเห็นได้ว่าฉนวนกันความร้อน Alumix Bond นอกจากจะช่วยทำให้หลังคาของเราสวยกว่าเดิมแล้ว ยังช่วยลดความร้อนได้มากกว่า ยี่สิบสาม องศาเลย เป็นฉนวนกันความร้อนที่ติดตั้งง่าย น้ำหนักเบา ไม่ทำให้เกิดความชื้นและเชื้อรา มาดูในส่วนของงบประมาณที่ใช้ไปในวันนี้ค่ะ พื้นที่ใต้หลังคาฝนประมาณ สิบแปด ตารางเมตร ใช้ฉนวนกันความร้อน Alumix Bond หนึ่งม้วน ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดสอง เมตร คูณความยาว ยี่สิบ เมตร ม้วนนี้พื้นที่รวม ยี่สิบสี่ ตารางเมตร เหลือๆเลยค่ะ ราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วตกไม่ถึง แปดสิบสาม บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นค่ะ ซึ่งทางแบรนด์เขาบอกว่าใช้งานได้ ห้าถึงสิบ ปีเลย สรุปว่าหน้างานนี้ฝนใช้งบประมาณไปไม่ถึง สองพัน บาทค่ะเพื่อนๆ ซึ่งถ้าใครสนใจทางแบรนด์ Alumix ยังมีฉนวนกันความร้อนอีกหลายแบบให้เลือกใช้ มีทั้งแบบม้วนที่ฝนใช้ในการติดตั้งครั้งนี้ และแบบม้วนที่เจาะห่วง ดี ไอ วาย สำเร็จ พร้อมแถม cable tie มาให้จากโรงงานเลย ถ้าบ้านใครเป็นฝ้า T-bar ก็สามารถใช้แบบที่ฝนเคยรีวิวให้ดูแล้วก็ได้ค่ะ ไม่มีสารอันตรายใดๆ ปลอดภัยต่อระบบทางเดินหายใจ ไม่มีสารใยแก้ว ใยหินหรือโฟม เป็นสินค้าที่มีการจดสิทธิบัตรเรียบร้อย ถ้าบ้านใครร้อนมากๆ อยากให้ลองติดฉนวนกันความร้อนดูก่อนค่ะ นอกจากจะช่วยลดความร้อนได้แล้ว ยังช่วยให้บ้านเราประหยัดค่าไฟด้วย หากเพื่อนๆสนใจ สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่ฝนขึ้นให้นี้ได้เลยค่ะ หวังว่าจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ